หนึ่งสองสามอู้ อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสามอู้ อย่าบ่อีกแล้วอ่ะอ๋ออย่าบ่มีแห้ง
เดี๋ยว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 
อย่ามีแห้งแล้วอ่ะ อีกขนาดเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
โอ้
โอ้โห ตก ไหวละ อย่าอีกขนาดเลยลูก หาแป้งใหม่
ใช้แป้งใช้แป้งอ่ะทาแป้งกันเลยอ่ะ
หาแป้งกัน ดิม เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม อย่าหมดแหงเลยอ่ะ มันน่าเจ็บกว่า
อืมแล้วก็
เอาหนึ่งสองสาม
ดีเอวามันอด
ยกมือเอาหนึ่งสองสาม
น้อยจะเล่นเครื่องบินกับพ่อกับแม่นะ
อันนี้
โอ
หนึ่งสองสาม
้ มาชูไงย่า
หนึ่งสองสาม
อืม
อย่ายกมาไปแห้งเลยว่ะ
อย่าไปอิดละ
เนี่ยอีกขนาดเลยเอาเต้น เอาจึง
อาจึงกันเลย มาเจแอนเลยอาจึงกัน
เอาจึงเลย
มาจึงละ
โอ้นี่มีแป้งอยู่อันนี้ลูกนี่อ่ะ นี่หาแป้งไง หาแป้งหย่าตัวอ่ะ หาหย่าตัว นี่หาหย่าตัว
อันนี้บัดใจไงแก น้องนั้น
ใส่แป้งหย่า จี้หาแป้ง หาแป้งอ่ะลูก โอ้อีแต่เว้ย
ต้องอันนี้กันนะ
โอ้ ยังได้แล้วเหรอโห แต่ความดีเอาหลานตก ถ้าสวะมืออยู่อีไป
จึง